มาดิ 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 ใส่ก่อนนะครับ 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 อุ้ย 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 ตีไป ไหน ไปโดดเลยเพื่อน มาจ้าบอกเดินเราเดียว จุดจบของสายคุมกลางเร็ว แต่พ่อคุมกลางก็ได้นะลิเตอร์ แตกไปแล้วหนึ่ง ภาพสวยวะปรับใหม่ สวยขึ้นเลย เฮ้ย รับหน่อยเพื่อนรับหน่อย โอ้ย ความช้าเลย ขึ้นเยอะเกิน เยอะเกิน กลางแล้วหน่อยกลางแล้วหน่อย สองตัวก็ได้วะ คือกอสป่ามาต้นเกมไหมแต่ถ้าเลนจะเป็นเลนเกม หลออีกหนึ่งโอ้โห ฟาเรนโดนโอเมนโซโล่ได้ไงเนี่ย ใช่เหรอ ขนาดโอเมนโดน nerf ปะเนี่ย ทางนี้วะน่าโถมมาล่างแล้ว
Under the sea.
ที่เบิร์ดเพื่อนที่เบิร์ด เบิร์ดเพื่อนสวย เอาไม่เอาต่อ ไม่เป็นไรตีคนเดียวได้ แตกกลางไป มาเลยเพื่อน เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย ไป ต่อได้ไหม มาดิ หวดยับอะ มาเพื่อน เนียนตินะ
An ally has been
ล่วงไปแล้วหนึ่งได้นะได้นะ โอ้ทีเดียวอะ
An enemy has been defeated.
ขอแดงแล้วกัน โห ชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิต มาดิ
You have defeated an enemy.
โอเมนมาเพื่อน ไหวเนี่ย โอ้ไม่ไหวว่ะ ลำหน่อยลำหน่อย
You have been defeated. An enemy has been defeated.
เอ๊ ปรับดูดเลือดป่าแล้วก็ ดูดเลือดเยอะ เร็วไปเลย โดนอีกแล้วล่างมาเพื่อน อย่าอย่าล็อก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  เอาให้สุดเอาให้สุดล็อกไม่โดนแล้ว เอาดิเอาดิ ล็อกสั้นลงนะ จบเลยโอเมน ไม่ อุ้ย ขออีกทีนึง รวยนะเราตอนเนี้ย อะไรว่าฟาเรนสู้เมนไม่ได้เหรอ บ้าไปแล้ว หมดการเลยเพื่อน ตัวนี้มันมา เฮ้ยผมบนเดียว มาอยู่เพื่อน ได้เวลาแล้วใส่ใส่ใส่ สวย ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่ ต่อเพื่อน ไปแล้ว โดนแรดฟิกอันติปะเนี่ย ผมยางโดนเนิร์ฟแล้วนะ ข้างล่างกูโดนอีกแล้วเหรอ โตนี่เอ้ยได้อยู่ อุ้ย อุ้ย ตีไป ไหน ฟรีครับฟรีจะจัด ถ้ามันป่ามันต้นเกมไหมอะไร เอ้ยกลาง มีคนกลับช้าหนึ่งนายเรียบร้อย ตัวมันมาตัวมันมา แบบเนี้ย ความก็เร็วนะ บวกกันอีกแล้วเพื่อน มาอยู่มาอยู่ เอาแรดโดนเรียบร้อย โดนแล้วโดนแล้วไปเลดไปไหนอ่าขึ้น เออเออมาดิ พอพอเพื่อนหมดแล้ว หมดทุกสิ่งหมดทุกอย่าง สวย ตามเพื่อนตาม เดี๋ยว พอแล้ว ไปสุดไป แรงแห่งโชฉู ไม่ได้เพื่อนเอาของเดียว ออกสายคีเลยแล้วกัน ปล่อยดิ ของของ หวดยับยับเกมเนี้ย รอก่อนนะรอรอ ทีมเราใส่อย่างเดียวเลย ออกบนเลยเพื่อน มาดิ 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 ใส่ก่อนนะครับ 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 อุ้ย โอ้ เหลือทีเดียว เกือบล่วงแล้ว ขอดูดเลือดแป๊บนะ ถึงป่าจะโดนโดน nerf ดูดเลือดนะ แต่เราก็ยังมีดูดเลือดนะครับ เฮ้ยเพื่อนเราจบเลยเหรอ สามทางก่อนก็ได้ มาดิ โห พี่แตกไม่ได้กดอันตีครับผม นี่ไงขอหวดหน่อย ขอหวดหน่อย อ่ะฮะ อยู่ก่อนได้ไหม ไม่ได้เลย <laughs> โกงไป ตอนนี้น่าจะมาอยู่นะ เดี๋ยวผม อาจจะเห็นใช้อยู่นะครับ ประจำบ่อยๆสำหรับ Kil'Groth นะ ว่ามันโดน nerf ไอเทมปรับ เฮ้ย ไอเทมลดเลือดนะครับ ว่าน่าจะโหดอยู่ ถ้าฟาร์มดีๆแบบเข้าจังหวะหลังดีๆอ่ะ นี้โหดนะครับ โอเคครับ ก็ แบบ Kil'Groth ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ